กบ-ปภัสรา สุดภูมิใจน้องเหนือเรียนจบ ป.ตรี จากจุฬาลงกรณ์แล้ว บอกเลยว่างานนี้ทำเอาคุณแม่ถึงกับภูมิใจสุดๆ สำหรับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่กบ-ปภัสรา เตชะไพบูลย์ ผู้จัดคนเก่งแห่งค่ายปภัสราโปรดักชั่น ที่ล่าสุดลูกสาวสุดที่รักน้องเหนือ ดิศรยา เตชะไพบูลย์ คว้าปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ ภาคอินเตอร์ จากรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก โดยงานนี้คุณแม่ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดประทับใจเอาไว้ว่า ยินดีด้วยนะลูก สุดๆไปเลย นิเทศศาสตร์ ภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย